สวัสดีค่ะ Channel กะทิเดลี่ค่ะ วันนี้กะทิจะมาอวย ไม่ใช่สิ กะทิจะมาชื่นชมคุณจุงจีฮุนกับบทบาทใหม่ใน The Trauma Code Hero on Call ค่ะ ถ้าพูดถึงนักแสดงที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ทรงพลังและมีเสน่ห์ที่ตาตรึงใจแฟนๆทั่วโลก หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของคุณจุงจีฮุนแน่นอนค่ะ เขาคือนักแสดงที่พิสูจน์ตัวเองจากบทบาทที่ท้าทาย หลากหลาย แล้วก็กวาดรางวัลมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกถึงผลงานล่าสุดของเขากับซีรีส์เรื่อง The Trauma Code Hero on Call ซึ่งเป็นซีรีส์แนวการแพทย์ที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยดราม่า ซีรีส์ใหม่จาก Netflix ฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราที่ผ่านมา มีซีซั่นหนึ่งอยู่ แปด ตอนค่ะ เสียดายมีแค่ แปด ตอนจบเอง น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มีทั้งซับไทยและพากย์ไทยเลยล่ะค่ะ พร้อมกับย้อนรอย Kingdom ซีรีส์ที่ทำให้คุณจุงจีฮุนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก รวมถึงรางวัลการันตีฝีมือของเขามากมาย ไปดูกันเลยค่ะ เรามาพูดถึง The Trauma Code Hero on Call ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์แนวการแพทย์แอคชั่นดราม่าที่เล่าถึงชีวิตของทีมแพทย์ฉุกเฉินที่ต้องเผชิญหน้ากับเคสผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะวิกฤต พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย และต้องต่อสู้กับปัญหาภายในโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยการเมืองและผลประโยชน์ คุณจุงจีฮุนรับบทเป็นใครกันนะ ในเรื่อง The Trauma Code คุณจุงจีฮุนรับบทเป็นด็อกเตอร์แพ็คคังฮยอกค่ะ ศัลยแพทย์ฉุกเฉินอัจฉริยะที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเย่อหยิ่งในความสามารถของตัวเอง เขาเคยเป็นแพทย์อาสาในสนามรบ ทำให้เขามีประสบการณ์กับสถานการณ์กดดันที่ค่อนข้างสูงมาก เขาได้รับมอบหมายให้สร้างทีมแพทย์ฉุกเฉินขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในชั่วโมงฉุกเฉินค่ะ ดอกเตอร์แพ็คคังฮยอก ผู้เป็นความหวังสุดท้ายของคนไข้ที่มีโอกาสรอดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เขาคือแพทย์ที่เก่งที่สุดในโรงพยาบาล แต่เต็มไปด้วยปริศนาที่เกี่ยวข้องกับอดีตของเขา เขามีสไตล์การรักษาที่แตกต่างจากแพทย์ทั่วไป และมักจะขัดแย้งกับฝ่ายบริหารของโรงพยาบาล นี่ไม่ใช่แค่ซีรีส์แนวการแพทย์ธรรมดานะคะ แต่เป็นซีรีส์ที่สร้างความระทึกขวัญ แอคชั่น และก็ดราม่าเข้มข้น แล้วมีบางตอนที่ฮากระจายด้วยค่ะ ใครที่เป็นแฟนของ ด็อกเตอร์โรแมนติก แล้วก็ Hospital Playlist ห้ามพลาดเลย เรื่องนี้มาพร้อมกับนักแสดงสมทบสุดปัง ประกอบด้วย ยังแจวอน นำแสดงโดยคุณ ชูยองอู แพทย์ fellow หนุ่มผู้เต็มไปด้วยความฝันและอุดมการณ์ของการรักษาชีวิตคน เขาเริ่มต้นด้วยความเชื่อมั่นในระบบการแพทย์แบบดั้งเดิม แต่เมื่อได้พบกับอาจารย์หมอแบ็คคังฮยอก เขาก็ได้เรียนรู้ว่าการรักษาชีวิตคนอาจต้องอาศัยความกล้าและความคิดนอกกรอบ ซอจังมีนำแสดงโดยคุณอัน HaYoung ซอจังมีเป็นพยาบาลผู้หญิงที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวค่ะ เธอมีความสามารถสูงและมุ่งมั่นในการดูแลผู้ป่วย ทั้งยังเป็นคนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนทีมแพทย์ในช่วงเวลาที่ลำบาก ซอจังมีเป็นเสาหลักของทีมแพทย์ฉุกเฉิน เธอมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ต่อมาก็คือ พัคคยองวอน นำแสดงโดย JeongJaekwang พัคคยองวอนเป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ ที่มีหน้าที่ดูแลการผ่าตัดทุกชนิด เขามักจะคอย standby อยู่ตามมุมต่างๆของโรงพยาบาล นอกจากเขาจะมีความรับผิดชอบที่สูงมาก แล้วก็ยังมีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องการการผ่าตัดที่ซับซ้อน เขาคนนี้นะเป็นตัวละครปริศนา ให้ผู้ชมไปตัดสินกันเอานะคะ ว่าจะเป็นตัวละครที่ดีหรือไม่ดีกันนะ ต่อมาก็ต้องมีตัวร้ายใช่ไหมคะ ฮันยูริม นำแสดงโดย YoonKyungho ค่ะ คนนี้เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมที่ต้องการไขว่คว้าระดับตำแหน่งที่สูงขึ้นไปในโรงพยาบาล ทว่าเขากลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะโดนแพ็คคังฮยอกขัดแข้งขัดขาอยู่ ตัวละครตัวนี้จะดีหรือจะเลวกันน่าไปดูกันในเรื่องนะคะ นักแสดงทุกคนเล่นได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่บอกเลยว่าคนที่ขโมยซีนที่สุดยังไงก็เป็นพี่จูจีฮุนของเราค่ะและก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์เรื่อง The Trauma Code เรามาย้อนรอยบทสำคัญระดับ Masterpiece ของคุณจูจีฮุนกันก่อนนะคะ ถ้าให้เลือกหนึ่งในซีรีส์ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับเขา คำตอบของกะทิก็คือเรื่อง Kingdom ค่ะ ทำไม Kingdom ถึงเป็นซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่กันนะ เรื่อง Kingdom มีเนื้อเรื่องสุดล้ำไปเลยค่ะ เป็นซีรีส์แนวซอมบี้การเมืองเกาหลีโบราณที่มีทั้งดราม่า แอคชั่น และความระทึกขวัญ จูจีฮุนรับบทเป็นองค์รัชทายาทอีชาง เจ้าชายที่ต้องเผชิญหน้ากับโรคระบาดซอมบี้ และการทรยศหักหลังในราชสำนัก ซึ่งเรื่องนี้นะมีการต่อสู้ที่ดุเดือด ซีนแอคชั่นที่เขาต้องใช้ดาบต่อสู้กับกองทัพซอมบี้ บอกได้เลยว่าดุเดือดมากเลยค่ะ เรตติ้งและความสำเร็จของ The Kingdom ก็คือ เรตติ้งถล่มทลายไปเลย ขึ้นแท่นเป็นซีรีส์เกาหลีที่ได้รับความนิยมระดับโลก เป็น Netflix Original ที่ Go Inter ไปเลยค่ะ เป็นซีรีส์เกาหลีที่ Netflix ลงทุนและกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่คนดูมากที่สุดในหลายๆประเทศ ได้รับรางวัลและคำชมเชยจากนักวิจารณ์ภาพยนตร์มากมาย ได้รับรางวัล The Best Drama at the Asian Academy Creative Award ได้รับรางวัล Top ten Most Popular Series on Netflix Worldwide นะคะ อันนี้ นี่คือซีรีส์ที่ทำให้คนทั้งโลกจับตามองคุณจูจีฮุน และทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ใครที่ยังไม่ได้ดู The Trauma Code Hero on Call บอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปติดตามการแสดงสุดเข้มข้นของเขากันทาง Netflix กับเรื่อง The Trauma Code ที่ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ วันนี้กะทิขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปดูซีรีส์ต่อ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วฝากกด Subscribe ช่องของกะทิด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกะทิหน่อยค่ะ ว่าคุณชอบคุณจูจีฮุนจากเรื่องไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย